ยวที่จะเขวี้ยงเธอด้วยก้อนหิน เอเมน พระเจ้าเป็นเพื่อนของคุณไหม ขึ้นอยู่กับว่าคุณดำเนินตาม พระวจนะของพระองค์หรือเปล่าเท่านั้นเองเอเมน เอาล่ะถ้าพระเจ้าเป็นมิตรสหายพระองค์จะทำยังไงพระองค์จะบอกความลับกับคุณนะครับเราจะไม่เรียกท่านทั้งหลายว่าบ่าวอีกเพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไรแต่เราเรียกท่านว่ามิตรสหายเพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดาของเรา เราได้สำแดงแก่ท่านแล้ว หลายคนอ่านพระคัมภีร์ แต่เพราะเขาไม่ยอมทำตามพระวจนะในพระคัมภีร์ เมื่อเขาอ่านบทต่อไปเขาไม่ได้รับการเปิดเผยอีก นี่คือคำตอบเพราะอะไร เพราะเขาไม่ประพฤติเขาจึงไม่ได้เป็นมิตรสหายเมื่อเขาไม่ได้เป็นมิตรสหายเขาจึงไม่ได้รับการสำแดง วันนี้เราต้องการอะไรบ้าง เราต้องการที่ได้รับสิ่งที่เป็นของเราเราต้องการที่อ่านพระคัมภีร์ได้รับการสำแดงเราต้องการติดสนิทกับพระเจ้า ทั้งหมดนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากการที่คุณต้องอธิษฐานมากขึ้น ไม่ได้เริ่มต้นจากการที่คุณต้องอดอาหารนานขึ้นหรือทรมานตัวเองมากขึ้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่ขอให้ทุกคนอธิษฐานเพื่อคุณ หลายอย่างที่คุณต้องการในชีวิตมันง่ายนิดเดียวเพียงแค่คุณประพฤติตาม พระวจนะ พี่น้องครับหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อยี่สิบสองได้บอกไว้ว่าและเราขอสิ่งใดๆ เราก็ได้สิ่งนั้นๆจากพระองค์เพราะอะไร เพราะเราอดอาหารหรือเปล่า เพราะเราหาคนมาร่วมอธิษฐานให้กับเราหรือเปล่า เพราะอะไรครับตอบดังๆเพราะเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์และปฏิบัติตามชอบพระทัยพระองค์ ถ้าคุณดำเนินตามพระวจนะ คุณขออะไรคุณก็ได้สิ่งนั้นถ้าคุณดำเนินตามพระวจนะคุณจะดำเนินในความรักความรักทำให้ความเชื่อของคุณทำงานคุณจะสั่งภูเขาภูเขาก็ลอยคุณจะอธิษฐานรับสิ่งใดคุณก็จะได้สิ่งนั้น เฉลยธรรมบัญญัติเราได้กล่าวไปแล้วในบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่เก้าเราจะไปดูผลประโยชน์อีกประการหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจงระวังที่จะกระทำตามถ้อยคำแห่งพันธสัญญานี้เพื่อท่านทั้งหลายจะจำเริญในบรรดากิจการซึ่งท่านกระทำ ผมมีคำถามมีใครต้องการเจริญขึ้นในทุกงานที่คุณทำอยู่บ้าง และถ้างานที่คุณทำอยู่มันเจริญขึ้นอะไรมันจะเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นด้วย เงินพระเจ้าอยากให้เรามีเงินไหมครับ พระเจ้าอยากให้เรามีเงินแต่พระองค์ไม่ต้องการให้เงินมีเรา อธิบายแบบนี้พระเจ้าต้องการให้เราเป็นเจ้าของเงินแต่พระองค์ไม่ต้องการให้เงินเป็นเจ้าของเรา เอเมนเงินไม่บาปถ้าเงินบาปคุณเอาเงินมาถวายพระเจ้าไม่ได้ เงินไม่บาปถ้าเงินบาปคุณไม่สามารถเอาเงินไปช่วยเหลือคนที่ยากไร้ได้ เอเมนเงินเป็นเครื่องมือที่จะแสดงตัวตนของคุณออกมาถ้าคุณเป็นคนชั่วร้ายเงินน่าจะแสดงความชั่วร้ายออกมาได้มากขึ้นแต่ถ้าคุณเป็นคนชอบธรรมคุณเป็นคนที่ใจกว้างขวางเงินนั้นจะแสดงออกถึงสภาพจิตใจคุณได้มากขึ้น เพราะคุณจะสามารถให้ได้มากขึ้น เอเมน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและนี่คือข่าวดีพระเยซูได้ตรัสหลายครั้งว่าจงประกาศข่าวดีกับคน ยากจน ข่าวดีของคนยากจนคืออะไรครับ เธอจะจนต่อไปตลอดชีวิตข่าวดีไหม เธอตกงานใช่ไหมเธอจะตกงานตลอดชีวิตเนี่ย พยากรณ์ไว้เลยเนี่ยจากนี้เป็นต้นไปจะไม่มีงานทำอีกเลย ข่าวดีไหมครับ ข่าวดีไหมเนี่ยเดี๋ยวบ้านจะโดนยึดแล้วเนี่ย เขาจะมายึดบ้านแล้วเนี่ย ต้องไปอยู่ข้างถนนข่าวดีไหมครับ ข่าวดีของคนจนคืออะไรครับ คุณจะมีงานทำ คุณจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น แล้วทุกอย่างที่คุณทำจะเจริญรุ่งเรือง พระเจ้าได้บอกกับโยชูวาบทในโยชูวาบทที่หนึ่งนะครับ อย่าให้หนังสือแห่งธรรมบัญญัติหรืออย่าให้พระวจนะของพระเจ้า ห่างเหินไปจากปากของเจ้าแต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนตรึกตรองในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคิดนะครับหมายถึงพูดออกมา การคิดกับปากเป็นคนละเรื่องกัน อย่าให้ห่างเหินจากปากถ้ามันใกล้ปากหมายความว่าเราต้องพูดออกมาคำฮีบรูของตรึกตรองนั้นคือพูดเบาๆให้พูดทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่ออะไรครับเพื่อคุณจะกระทำตาม ที่มีเขียนไว้นั้นทุกประการนี่คือการกระทำตามพระวจนะแล้วผลที่จะเกิดขึ้นแล้วเจ้าจะ เจริญรุ่งเรือง และ ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี พี่น้องครับ ถ้าคุณกระทำตามพระวจนะพระเจ้าจะอวยพรหน้าที่การงานของคุณด้วย ทำให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นและประสบความสำเร็จด้วย เอเมน นั่นหมายความว่าจะมีเงินเข้ามามากขึ้นด้วย นี่คือผลประโยชน์ของการประพฤติตามพระวจนะ และทางของพระเจ้านั้นมีประโยชน์ในทุกทาง วันนี้ คุณได้รู้เคล็ดลับแล้ว คุณไม่ได้ต้องการให้ คนอีกมากมายมาอธิษฐานให้กับคุณคุณไม่ได้ต้องการที่จะอดอาหารเพิ่มขึ้นอีกห้าสิบแปดวันคุณไม่ได้ต้องการที่จะ ทรมานตัวเองไปมากกว่านี้ สิ่งที่คุณต้องทำคือเริ่ม รักษาพันธสัญญา คุณทำได้ยังไงครับ ประพฤติตามพระวจนะ โดยการดำเนินในความรักจากนั้นสิ่งดีๆก็จะทยอยเข้ามาในชีวิตและเมื่อคุณสั่งภูเขาแห่งปัญหาจะลอยไปเมื่อคุณอธิษฐานรับสิ่งใดที่ใจคุณปรารถนาสิ่งนั้นจะเข้ามาอย่างบริบูรณ์ในชีวิตของคุณให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ ได้สำแดงทางของพระองค์ทางของพระองค์นั้นเป็นทางแห่งความรักมั่นคงเป็นทางแห่งความสัตย์จริง และพระองค์ได้สำแดงทางนั้นแก่บรรดาผู้ที่รักษาพันธสัญญาและบรรดาพระโอวาทของพระองค์เราทั้งหลายจะร่วมใจที่จะดำเนินตามพระวจนะ เพื่อที่เราทั้งหลายจะได้มีประสบการณ์กับทางของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทางของพระองค์นั้นมีประโยชน์ในทุกทาง ทั้งในชีวิตในปัจจุบันและชีวิตในอนาคต ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เตรียมผลประโยชน์ไว้ให้กับเราในทุกๆด้านทั้งฝ่ายวิญญาณจิตใจร่างกายการเงินความสำเร็จต่างๆ ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกคนที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ เขาจะไม่เป็นผู้ที่ได้ยินได้ฟังแล้วหลงลืมไป เขาจะไม่ลวงตัวเองอีกต่อไป แต่เขาจะกระทำตามพระวจนะของพระองค์ แล้วฤทธิเดชที่อยู่ในพระวจนะของพระองค์จะทำงานในชีวิตของเขา แล้วก่อให้เกิดผลมากมายในชีวิตของเขา ลูกขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน วันนี้ได้รับอะไรบ้างไหมครับ เอาล่ะสำหรับท่านทั้งหลายที่กำลังชมทางวิดีโอนะครับ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักอันมั่นคง ชีวิตที่ได้พบกับความจริงที่แท้จริงเนี่ย เริ่มต้นโดยการรู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์ ถ้าคุณต้องการจะมีประสบการณ์กับพระเจ้า พ้นจากความผิดบาป และมั่นใจได้ว่าเมื่อออกจากร่างแล้วคุณจะเข้าไปในสวรรค์นะครับ ผมอยากจะให้คุณได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ และถ้าคุณพร้อมที่จะเชื่อแล้ว ผมอยากจะให้คุณได้อธิษฐานจากหัวใจของคุณดังนี้ พระบิดาเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์ ที่ทรงใช้พระบุตรของพระองค์ คือองค์พระเยซูคริสต์ มาสิ้นพระชน บนไม้กางเขน เพื่อลูก ลูกเชื่อว่า พระเยซูนั้น เป็นทางเดียวเท่านั้น ไม่มีทางอื่น ไม่มีใครช่วยลูกได้ ลูกเองก็ไม่สามารถ ช่วยตนเอง ให้พ้นบาปได้ ลูกจึงขอวางใจ ในพระเยซูคริสต์ พระองค์ได้ตายเพื่อลูก รับโทษบาปแทนลูก และลูกเชื่อว่า ในวันที่สาม พระองค์เป็นขึ้นจากความตาย พระเยซู จากนี้ ลูกขอให้พระองค์ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเจ้านาย ของลูกตลอดไป หากคุณอธิษฐานตามนี้ ในเวลานี้องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้เข้ามาอยู่ในหัวใจของคุณแล้ว ในเวลานี้คุณได้รับความรอดแล้ว คุณเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว ยังมีอีกมากมายนะครับที่คุณ จะต้องเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับพระองค์ผมอยากจะให้คุณได้เขียนอีเมลมาหาเราตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ หากคุณมีคำถามอะไรเขียนมาถามได้ และหากท่านใดก็ตามที่มีอาการเจ็บป่วยนะครับ การรักษาเป็นของคุณแล้ว พระเยซูได้ซื้อมาให้กับคุณแล้ว ขอให้คุณเอามือวางที่ส่วนที่คุณเจ็บป่วย และเดี๋ยวเราจะใช้ความเชื่อด้วยกันนะครับ ในพระนามพระเยซูคริสต์เราสั่งให้โรคความเจ็บป่วยทั้งหมดจงออกไปจากร่างกายของ เขาเหล่านั้นในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอาละครับผมอยากจะขอให้คุณลุกขึ้นนะครับ และให้คุณทำสิ่งที่คุณทำไม่ได้ ถ้าคุณไม่สามารถขยับคอนะครับให้คุณขยับคอขยับแขนไม่ได้ขยับแขนเดินไม่ได้ให้ลุกขึ้นเดินนะครับแล้วฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำงานในร่างกายของคุณได้ผลอย่างไรแล้วนะครับได้โปรดเขียนมาเล่าให้พวกเราฟังด้วยเพื่อที่เราจะได้ยินดีร่วมกันนะครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้ ในวันนี้นะครับผมรู้สึกดีใจมากที่พวกเราได้มาที่นี่ได้มาฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันและสิ่งที่เราจะได้ประพฤติตามพระวจนะนับตั้งแต่วันวันนี้ไป จะเป็นเหตุทำให้ชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมอีกเลย เอเมน